สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกิ่งแก้วพาแซ่บจ้า มื้อนี้เฮาได้ไส้กรอกทอดจ้าพี่น้อง ไส้กรอกทอดเป็นตาแซ่บบ่เบิ่ง โอ้ยผักก็มีผักสลัดจ้ะพี่น้องผักสลัดผักกะหล่ำจ้ะพี่น้อง กะหล่ำเพิ่นให้มา ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้มาพากย์เสียงเอาจ้ะพี่น้องเพราะว่า ลืมเปิดไมค์จ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยสูนให้เจ้าของคัก เบิ่งน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บบ่ น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยจ้ะพี่น้อง เผ็ดพร้อมจัดจ้าน ซื้อมาหลายอันอยู่มาเพื่อลูกสาวนำจ้ะพี่น้อง เบิ่ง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 เป็นตาแซ่บบ่ กินละ ให้ลูกสาวก่อน มาเด้อจ้ะมากินนำกัน เบิ่งไส้กรอกเป็นตาแซ่บน้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บพี่น้องโอ้ย เหี่ยคาง <laughs> แซ่บหลายเหี่ยปากเหี่ยคางโอ้ยค่ะขอโทษขออภัยพี่น้องจ้ะ เบิ่งลูกสาวอยากออกกล้องนำ <laughs> โอ้ยแซ่บ กินใส่ผักหลายๆจ้ะพี่น้องมักหลายมักผัก เสียงรถก็ดังเลยจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ลืมจั่งใดมาลืมคักลืมแหน่ลืมเปิดไมค์จ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันจ้า เบิ่งไส้กรอกใหญ่ๆคำโตๆโอ้ยแซ่บ เบิ่งน้ำจิ้ม เป็นตาเข้มข้นบ่แซ่บ อื้อเบิ่ง มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย เอ้าม้วนผักใส่บัดนี้ ต้นหอมก็มีเด้อพี่น้องเบิ่ง อืม ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วนะพี่น้องเนาะอิ่มข้าวพอได้นี่ บ่อิ่มจั่งใดเข้าปากคำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ใส่ผักบัดนี้ อือ อืม เบิ่งผักสลัดก็ได้ เป็นตาแซ่บคัก อืม โอ้ย แซ่บๆพี่น้อง น้ำจิ้มแบบเข้มข้นขนาดพี่น้อง รสแซ่บจัดจ้านขนาดจ้ะ ซื้อเจ้านี้ขายดีดีจ้ะพี่น้อง เป็นใส่ซาเล้งมา คนขายคนต่อซื้อว่าซั้น ขายดีจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มเขาแซ่บ อืม เบิ่ง อืม แซ่บ สิกินเบิดก็ไว้ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกสาวนำ ม้วนผักเข้าบัดนี้ อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำจิ้ม <laughs> โอ้ อืม โอ้ย แซ่บ พี่น้องนั่งเบิ่งบ่อยากกินนำบ่น้อ แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ผักสลัดแบบนี้มันแซ่บแซ่บเดะพี่น้อง อืม <laughs> ฟ้าวกิน ย้านลูกค้ามา อืม ม้วนเข้าม้วนเข้า ยัดเข้ายัดเข้าโลด อืม อุ้ย มาอีกแล้วลูกสาว อืม เหลือไว้อันหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกสาว ย้านเพิ่นบ่อิ่ม อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง อืม มีผักตบท้าย <laughs> ไปแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า